ครับสวัสดีครับสวัสดีนะที่ชื่นชอบการตกปลาทุกๆท่านเลยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับช่องไต๋เอ Fishing นะครับวันนี้ผมจะพานาไปตกปลาอินทรีเหมือนเดิมนะครับมาติดตามรับชมกันนะครับว่าวันนี้จะได้กี่แต้มนะครับ
ครับมาแล้วครับนานะครับตัวแรกครับ โอเคครับมาแล้วครับตัวแรก ชิกอย่าเป็นนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับนั่นนะ โอ้โห น่าจะปลาอินทรีนะครับน่าจะตัวไม่โตนะครับ มันอาจจะย้อนแสงหน่อยๆนะครับนะ เรามาลุ้นกันครับว่าจะตัวโตหรือเปล่า แต่น่ามีไซส์อยู่นะครับ โอ้ปลาอินทรีนะครับนะนะ โอ้ไปพานสายอีกข้างหนึ่งมาด้วยนะครับ มีไซส์อยู่นะครับ แต่มันไปพานอีกสายหนึ่งมานะครับนะนะ ใหญ่อยู่นะครับนะนะ มาคนเดียวนะครับมันก็จะเก๊ๆกังๆหน่อย ตัวนี้ราวๆตัวนี้ก็ราวๆ3 กิโลนะครับนะนะตัวนี้ ไซส์สวยนะครับ โอเค ตัวแรกแต้มแรกมาแล้วครับ หลังจากชิกอยู่นานนะครับ2 ชั่วโมงฝ่า นี่นะครับนะนะ โอเคนะครับนะนะ ตัวแรกมาแล้วนะครับ3 โลหน่อยๆได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยเบ็ดกันก่อนนะครับนะครับนะนะ เราปล่อยเบ็ดอยู่นะครับ แล้วเขาก็กินคามือเลยนะครับ คือกัดคามือเลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะตัวใหญ่หรือเปล่า กินคามือแบบนี้อันตรายนะครับนะนะ แต้มที่2มาดูกันครับว่าเป็นปลาอะไร แต่กัดไม่แรงนะครับนะนะ ปลาอินทรีครับนะนะ โอ้โห ปลาอินทรีครับ นี่ครับ น่าจะกินโล โอ้โห หลุดนะครับนะ เขาติด หน่อยเดียวนะครับแล้วเกี่ยวพลาดนะครับโอ้โหเสียดายครับ โอเคนะครับนะหลุดไปแล้วนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาปล่อยเบ็ด กันก่อนนะครับ โอเคนะครับนะหลังจากที่เราชิกเหยื่อเป็นกันทำไม่ฉวยครับเดี๋ยวผมจะวิ่งลองวิ่งลากเหยื่อตายดูนะครับ นี่นะครับวิ่งลากเหยื่อตาย โอเคครับ แล้วปล่อยเบ็ดกันก่อนนะครับ นี่นะครับเหยื่อว่ายสวยนะครับนะ สวยนะครับ
ครับก็โอเคนะครับนะสำหรับทริปนี้นะครับทริปนี้ได้แค่1แต้มนะครับก็ถือว่าไม่แห้วนะครับ ก็ฝากนะกดติดตามกดแชร์แล้วก็กดไลค์ช่องไต๋เอ Fishing ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับทริปนี้สวัสดีครับ